ครับ
ครับเรื่องเรื่องของความพร้อมในการจัดงาน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ที่จริงเราเตรียมพร้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับตั้งแต่เราไปรับงานมามีการเตรียมการมีการจัดตั้งองค์กรโครงสร้างต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนของภูเก็ตเรานะครับได้ เป็น ก็เรียกเป็นหัวหัวเรือใหญ่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกสมาคมศิลป์ภูเก็ตและคณะทั้งหมดนะครับภาคเอกชน ส่วนราชการต่างๆที่จะร่วมกันดำเนินการเตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องของการเดินทางผมคิดว่าของภูเก็ตน่าจะได้เปรียบนะครับในเรื่องของมีสนามบินนานาชาติที่มีเที่ยวบินวันหนึ่งประมาณ สามร้อยกว่าเที่ยวนะครับที่จะต่างประเทศจะได้เดินทางมาที่ภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างง่ายนะซึ่งเขาเดินทางกันหมดอยู่แล้วในแต่ละวันเนี่ย เรื่องที่พักก็มีห้องพักทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าห้อง คิดว่าพอเพียงนะครับแต่ว่าก็รบกวนให้จองล่วงหน้าเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ค่อนข้างยาวคือห้าเดือนนะเพราะฉะนั้นก็ มาเป็นช่วงๆได้อยู่แล้วไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของที่พักนะครับ เรื่องของการเตรียมการเราก็มี เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับมี Grand Opening ในเดือนสิงหาคมซึ่งเป็นช่วงที่ ศิลปินเริ่มที่จะเข้าไปสร้างชิ้นงานในพื้นที่ต่างๆนะครับตรงนี้ก็คิดว่า ในการอำนวยความสะดวกกับศิลปินต่างๆเราก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นในของจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยสมาคมศิลป์ภูเก็ตจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการดำเนินการนะครับ
ครับ ขอบคุณครับท่าน
ขอบคุณนะคะ
ตบท้ายด้วยสมาคมศิลป์นะ
ดีค่ะ <chuckles>